หุยฉันอยากได้มากเลยอะกี้ให้คุณแม่ค่ะซื้อให้ก่อนแล้วพวกเราผ่อนได้ปะ
ผ่อนเดือนเท่าไหร่
สิบบาท
โอ๊ย
เด็กชายกายเปลี่ยนโทรศัพท์ไหมครับ
เปลี่ยนค่ะหนูอยากเปลี่ยน
ครูก็ไปพูดให้มันได้ยินนะครับ
ปุกกี้แอบดูผมอ่ะมันไม่สวยขึ้นหรอกนะ
อะไรใครแอบดู
ได้ข่าวว่าต่างจังหวัดน้ำท่วมแล้วพักพวกเป็นไงบ้างอะ
ลอยตามน้ำไปหมดเลยค่ะ แล้วครูจะมาเล่นกับหนูทำไมคะเนี่ย
โอ้โห ไอโฟน สิบห้า ออกมาใหม่ มีหลายสีด้วยฉันเลยอยากเปลี่ยนจริงๆเนี่ยแตงดูดิ
โอ้ยเลื่อนเร็วลายตาไรอย่างนะซื้อพอเท่าที่จำเป็น
ถ้าเขาไม่ถือ ไอโฟน สิบห้า นะเขาจะอายเพื่อนนะดิ
ก็อายไปดิปะโทรู้จักไหมพอเพลียงอ่ะเอามันไม่กินไหม
ไม่
เออแค่นั้นอ่ะ มาทุกปีไม่ต้องเปลี่ยนทุกปีเหรอ
เอ้าก็อัปเดตอัปเดตไง รู้จักไหมอัปเดตอัปเกรดให้เครื่องมันไปอ่ะ เขาอยากได้จังเลยอ่ะ
เครื่องไม่ใช่บาทสองบาทหมูไม่กินไป
เจ้า เก็บเงินซื้อเองก็ได้
กี่ปี
น่าจะห้าปี
ห้าปีเข้าไป ไอโฟน ยี่สิบแล้วมั้ง
เออจริงอ่ะซื้อให้หน่อยดิ
ไม่อะ
เชื่อ เชื่อเชื่อเชื่อ
เอ้ยชายนี่หนมนายเหรอขอหนึ่งนะ
เอาไปเลย
เอ้าแล้วนี่เป็นไรทำท่างอนอยู่ได้
เชื่อเชื่อเชื่อรู้เลยว่าฉันงอน
โอ้ยหน้าหล่อนอ่ะมันฟ้องออนเอาอะไรอีกอะ
ก็ดูดิ ไอโฟน สิบห้า มาใหม่
โอ้ยไม่มีตังค์ซื้อหรอกมันไม่ใช่เครื่องละบาทสองบาท
ก็อ้อนแฟนฉันอยู่นี่ไง เชื่อ
ฉันรู้สาเหตุแล้ว โอ้ยเลิกเลิกไปเหอะชายเราไม่มีตังค์ซื้อหรอก
เลิกเลยเหรอ
เออดิ
เขาใช้รุ่นเดิมก็ได้ โธ่ สายหัวทำไมเชื่อ
เฮ้ยเฮ้ยกี้ได้ข่าวยัง
เออเออได้แล้วน้ำท่วมเล้าเป็ดแล้วเป็ดมันตุย
ใช่เพื่อนของฉันน่ะตุยหมดเลยจะบ้าเหรอ นี่ ไอโฟน อ่ะสิบห้ารุ่นใหม่
โฟนโฟนอะไรอ่ะ
เออ
มีตังค์เหรอ
บอมีอ่ะดิเฮ้ยแต่มันหลายสีเลยนะกี้เฮ้ยฉันอยากได้มากเลยอ่ะกี้ให้คุณแม่ค่ะซื้อให้ก่อนแล้วพวกเราผ่อนได้ปะ
ผ่อนเดือนเท่าไหร่
สิบบาท
โอ๊ยโทษเดี๋ยวคุณแม่ขาก็ด่ากันพอดี ถ้าเดือนละสิบบาทนะผ่อนตั้งแต่เป็ดตัวเล็กๆจนเป็ดตัวโตยังไม่หมดเลย
โอ้ยแล้วจะพูดอะไรให้เห็นภาพล่ะ ไม่ช่วยก็คือไม่ช่วยจำไว้กี้
อืมถ้าเราบอกคุณแม่ขาเขาก็น่าจะซื้อให้แต่ ความผิดเรามีมากมายก็น่าจะอด
นี่เด็กชายติน ไอโฟน สิบห้า ออกแล้วซื้อหรือยัง
โอ้โหค่าเช่าห้องผมยังหาลำบากเลยครับ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมครูสมจิตว่าจะไปซื้อ
อืมผมก็คงไม่มีปัญญาซื้อหรอกครับ
อืมก็ดี พอใจในสิ่งที่เรามีนะ
ครับครูก็ไม่ต้องซื้อสิครับ
อืมมันก็อยากได้อยู่นะ
ต้องพอใจในสิ่งที่เรามีนะครับ
หืม ด้วยความอยากได้ชั่วโมงศิลปะวาดภาพระบายสีวันนี้ก็ ไอโฟน สิบห้า ไปเลย ตามนี้เลยนะคะวาดให้เหมือนครูส้มจี๊ดด้วย
ได้แต่วาดภาพของจริงไม่มีเชื่อ
โอ้จะบ่นทำไม
โอ้ยเลิกไปเลยใช่โถเตงเครื่องเขาก็ยังดีอยู่
แหมเจ้านี่กลับคำ
หุบปากไปไม่ต้องพูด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 
เด็กหญิงปุ๊กกี้คุณนายแม่รวยไม่ใช่หรอ
ช่วงนี้หนูทำตัวไม่ค่อยดีค่ะ
ก็ทำตัวให้มันดีๆสิเผื่อเขาซื้อให้ เด็กชายกายเปลี่ยนโทรศัพท์ไหมครับ
เปลี่ยนค่ะหนูอยากเปลี่ยน
ครูก็ไปพูดให้มันได้ยินนะครับ
แฟนหนูไม่ยอมซื้อโทรศัพท์ให้อ่ะค่ะ
อ้าวแล้วหนูทำไงอ่ะ
หนูก็เชอะอย่างเดียวเลยค่ะ
ได้ข่าวว่าต่างจังหวัดน้ำท่วมแล้วพักพวกเป็นไงบ้างอ่ะ
ลอยตามน้ำไปหมดเลยค่ะ แล้วครูจะมาเล่นกับหนูทำไมคะเนี่ย
มันลอยไปไกลเลยค่ะครูส้มจีน
แล้วไปยุ่งอะไรกับเขาอ่ะ
มันชอบล้อหนูค่ะ
เริ่มจากการตีเซลไปก่อนเลยง่าย
ผมก็ต้องตีเส้นเหมือนกันนะเพื่อความสวยงาม ปุกกี้ตีเส้นทำไมอ่ะ
เอ้าแล้วคุณตีทำไมอ่ะ
ไม่ต้องสงสัยนะมันคือด้านหลังกับด้านหน้า
เชอคงได้แต่วาดภาพอ่ะ
ไอโฟน สิบห้า มีกี่กล้องอ่ะเจ้าโล
ๆไม่บอก
ฉันรู้อยู่แล้วเหอะ
เงินเดือนครูก็น้อยน้อยสักวันหนึ่ง ไอโฟน สิบห้า จะต้องเป็นของเรานะ
เฮ้ยเราก็ไม่เคยได้จับโทรศัพท์ดีๆของเขาเลยนะ
อืมต้องซื้อให้สักแล้ว
เดี๋ยวจ้าเงินฉันหล่อนยังติดอยู่เลยไม่ใช่หรอ
อ้วนกี้ขอปรึกษาหน่อยดิถ้าไปขอคุณแม่ขาให้ซื้อให้อ่ะเขาจะซื้อปะ
ไม่
โอ้ยไม่ให้กำลังใจกันเลย
สำหรับตัวเนี้ยคงไม่มีวันซื้อให้ฉันหรอกเชื่อ
ใครก็ได้เอาไปเก็บหน่อย
ฮัลโหลเนสเตฟานี หล่อนซื้อ ไอโฟน สิบห้า หรือยัง ฮะยังเหรอหืมอ่อนมากส่วนฉันน่ะเหรอ มีแล้ว อ่ะไม่เชื่อเหรอนี่ไง ใช่อ่อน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  <laughs> สบายใจแล้วจี๊ดโทรไปขิงเพื่อนมา
ขอสีหน่อยค่ะ
ได้เลยดักกี้
ขอบคุณค่ะ
ขอสีด้วยครับคุณสมจีด
ได้เลย
ปุกกี้แอบดูผมอ่ะมันไม่สวยขึ้นหรอกนะ
อะไรใครแอบดู
คุณไง
เป็นไงแอปเปิลชิ้นใหญ่เท่าบ้าน
แอปเปิลผมเล็กนิดเดียวพอเดี๋ยวกลัวคนเห็นส่วนปุกกี้ก็กลัวคนเห็นเหมือนกัน
โอ้โหแล้วนี่อะไรอะ
โอ้ยรุ่นสิบห้านี่ออกมาใหม่เลยเหรอ
ใช่ออกมาใหม่แต่แฟนไม่ซื้อให้
นี่ก็สบู่และแอปเปิ้ลนะ
อุ๊ยมาพูดให้เจ็บใจอีก
ว้ายนางเป็ดนั่นแอปเปิ้ลหรือเล็บมือวะน่ะเล็กกระติดนึง
แต่ที่รู้ๆอ่ะนะยางลบฉันก้อนใหญ่เฟี้ยงใส่กระบาลคนได้
ลี่จะพูดทำไมอ่ะอะไร อารมณ์ฉันไม่ได้ดีเหมือนหน้าตาฉันนะ
หน้าตายก็ไม่ดี
นางเป็ดหน้าไม่ดียายปุกกี้นุ่น
อ้าวเจ้านี่พลานไปทั่ว ขอสีหน่อยค่ะ
วันหลังก็ซื้อมาเองนะ ว่าไงท่านชายแฟนงอนเหรอ
ครับ
คนอื่นเริ่มระบายสีแล้วฉันยังวาดไม่เสร็จเลย
ของผมลงสีไทเทเนียมบลูไปเลย ส่วนปุกกี้ระบายสีบลูฮาวายไปเลย
อะไรไม่ใช่น้ำหวาน
ส่วนแฟนฉันวาดบูลด็อก
ผมไม่ได้วาดหมางอนก็อย่ามาว่ากันดิ ของผมระบายสี Natural Titanium
แต่ของฉันยังวาดไม่เสร็จเลย
ของพี่ดักกี้ก็ไทเทเนียมไว้
ไว้ ไว้ไว้อะไร
ก็ไว้ไง
เอ้าก็ถามไงว่าไว้อะไร
ก็ไว้ไง โอ้ เยมโรฉันขอยืมยางลบหน่อย
อ่ะนี่ไง
เอาไว้ปาหัวคน
ขอสีหน่อยค่ะ
ไปไป
ขอบคุณค่ะ
ด้วยค่ะ
ไปไปไป
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนห้ามแอบดูฉันนะ
โอ้โหฝีมืออย่างกระจอกเลยใครจะไปแอบมอง
คุยปุกกี้แรงไปแล้วนะปุกกี้
เฮ้ยอย่าซ้ำสีเขียวของเจน่ะ
สีน้ำเงินลงแบบเข้มๆไปเลย
ของปุกกี้ระบายไอโฟนสีชมพู
ของผมก็จะหลายสีนะเพราะเป็นสีธรรมชาติ
สีเหลืองฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของหน้าจอ
อยากได้แบบไหนรุ่นอะไรก็ระบายแบบนั้นให้มันสวยๆ เอ๊ะเด็กหญิงปุกกี้ สีส้มสิ
หนูจะระบายสีชมพูค่ะก็เมื่อกี้ครูบอกว่าให้ระบายตามใจคนวาด
ว่าไงชายสี่เอาสีเหลืองไหมเหมือนเส้นบะหมี่อ่ะ
โอ้ผมไม่ได้วาดก๋วยเตี๋ยวครับ
ว่าไงแฟนไม่รัก
โอ้ยมันจุกในอก
สีเหลืองเหรอเราอ่ะ
ใช่ค่ะ
เอ่ออ่ะไม่ถามแล้ว
ถามหนูหน่อยค่ะ
อ่าโอเค สีอะไรอ่ะคุณดัก
เอ่อไทเทเนียมไวท์ค่ะ
เชิญค่ะเชิญมาถามเลย
ว้าวสีเขียวด้วย
แน่นอนค่ะ
เด็กชายตีนสีน้ำเงินเข้มเลยนะ
ครับผม
วันนี้พี่ดัก number one ว่ะค่ะเธอ
ไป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 
เด็กหญิงดักเสร็จคนแรกเลยเหรอ
หนูชื่อนิสค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ออกมาส่งเลยจ้า
ว่าไงเจ้าเต่าน้อยทั้งสามตัวขออนุญาตไปส่งก่อนนะ
เอ็งจะพูดให้ฉันเจ็บใจเพื่ออะไร เชื่อไม่รอแล้วนะไปส่งแล้ว
จ้า
ฉันไปส่งกันนะลูกขนุน
เออ เฮ้ย ฉันไม่ใช่ลูกขนุน ฝากไว้ก่อนนะ มาเรียกฉันลูกขนุนนะ
ไอโฟน สิบห้า ไอโฟน สิบห้า ไอโฟน สิบห้า ไอโฟน สิบห้า
ปุกกี้เสร็จแล้วไปส่งเลยนะ
เฮ้เฮ้
มันไม่สนใจเราเลย ก็คนถูกทิ้งต้องเป็นแบบนี้
ใช่
อ้าว
ส่งกันครบแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันอีกรอบหนึ่งเลยนะคะ
ไอโฟน สิบห้า Pro ของพี่นิดสี White Titanium
ส่วนของพี่อ้วนนะยังไม่บอก
อ้าว
โอ้โห ลืมเขียนเยอะเลยดิเรา ของพี่อ้วนนั้น Pro Max Blue Titanium
กลับไปเขียนมาใหม่ไป ของปุกกี้ iPhone สิบห้า สีชมพูแบบธรรมดาธรรมดา
ของฉันพลัสจ้ะ ของฉันไม่ใช่พลัสธรรมดานะ พลัสความสวย
หมายถึงฉันเหรอ
มันน่าเนาะ
สีของฉันนี่เหมือนลูกมะพร้าวเลยเนาะ
มะพร้าวเหรอ
โอ้ยดูถูกนี่คือ ไอโฟน สิบห้า Plus สีเขียวจ้ะ
ของผมนะ iPhone สิบห้า Pro Max Natural Titanium พูดถูกหรือเปล่าวัยรุ่น ไม่ถูกก็ตามนั่นน่ะ
โอ๊ย กลับเข้าที่ดิ
คะแนนเต็มสิบชอบของใครก็โหวตไปเลย
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ครับ